ขอกล่าวขอสวัสดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าพามาเบิ่งวัดได้ วัดบ้านนาแกน้อย น้อยแต่ชื่อได้ วัดวาอารามแต่ใหญ่พี่น้องเอ้ย นาแกน้อย แต่วัด โอ้ ใหญ่ ใหญ่เกินชื่อว่าไง วัดวาอาราม พอหรูหราแต่พี่น้องเอ้ย หรูหราพอสมควร พู้น รูปปั้นพญานาคเพิ่นก็ ป๊าด ผลึกผลึกปะ ก็คือพี่น้อง คือ คือหลายเด้ ผลึกก็ปั้นคือแล้ว การปั้นเพิ่นเนาะ พญานาค พญานาค ก็มีรูปพระ จักเท่าใดหน้า เป็นหน้า จักหน้าที่เนาะ ผู้ข้าสิส่องเบิ่งก่อน เบิ่งคือเป็นสาม ทางใต้ทางเทิงก็สาม เจ็ดพู้นแหล้ว เบิ่งคือเจ็ดหน้าเนาะ พระนาคปก ทางเพิ่นก็เป็นพระธาตุเนาะพี่น้อง เป็นพระธาตุได้ เป็นพระธาตุสูงจื้นเทินอยู่ ป้อ บ่แพ้ธาตุพนมได้ เบิ่งแล้วก็ได้ เรื่องความสวยงามนี่ก็ได้ บ่แพ้ธาตุพนมนะ มื้อนั้นไปวัดดอยเนาะ เจดีย์วัดดอยงาม นั่นก็ ป้อ อลังการงานสร้างนะ ฝีมือชั้นยอด อันนี้ก็คือกันนี่ งาม อันนี้ก็ได้ คักแท้นี่ก็ได้ คนเฮาก็เก่งเด้พี่น้องเอ้ย เรื่องเฮ็ด บ่ว่าศิลปะไผมันเนาะ พรสวรรค์ไผมันเนาะ การเฮ็ด การเฮ็ดการสร้างเนาะ เกิดมาเนาะ แต่ละคนพรสวรรค์ไผมันเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดคักเห็นแห่เฮ็ดคือแท้ใด พญานาคตัวจริงก็จะคือนี่แหละ ตามเบิ่งนี่ คือในรูปนี่แหละ ว่าเว้าได้ คือในรูปปั้นนี่แหละ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ วัดวาอารามของบ้านนาแกน้อยเนาะพี่น้อง เป็นอันนี้ได้ วัดบ้านนาแกน้อยอะ น้อยแต่ชื่อได้ วัดเขาเจ้าสิบ่ได้น้อยแล้ว พิลึกพิลือ มันใหญ่ โอ้ อางามนะพี่น้อง ศาลานี่ ป๊าด ผู้เดียวไปเบิ่งแล้ว ผู้ใดที่สร้างเนาะ ผู้ใดที่เป็นผู้สร้างเนี่ย สิหมดเงินหลายพอสมควร ผู้ข้าเว้านะ ว่าแต่แถวบ้านเฮาสิบ่ค่อยมีได้แบบนี้ อันนี้เถอะ โย สิหมดหลายพอสมควร ผู้ข้าเว้าได้ อันทพระธาตุนี่ก็พิลึกแต่ เบิ่งบ้านนาแกน้อยของบ้านเพิ่น ว่าอารามมันใหญ่นะ โอ้ แสดงว่ามีผู้ฮั่งตั้งมีอีหลีมาสร้างอันตามเบิ่งนี่ สร้างวัดสร้างวาหลังนี้เนาะ ผู้ข้าคิดว่าได้ ผู้ข้าป๋าทองคำคิดว่าได้ หมดเงินหลายขนาดแล้ว หมดป่านนี้เสียผู้ บันไดทางขึ้นกับพญานาคพี่น้องผู้ มีพญานาคขาวได้ แล้วก็เฮ็ดอันเหลี่ยมๆอีกนี่ ทรงพระธาตุน้อยก็ได้นี่ มีคู่มุมอีกพี่น้อง บ่ ศิลปะเขาเจ้าคักอีหลีพี่น้องเอ้ย คักคักคัก พญานาคก็พวกว่าคักแล้ว งามจะได้ งามเป็นแต่พญานาคเขาเจ้าก็ได้ อะไรผู้ข้าขอสิปิดคลิปพอส่ำนี้นะพี่น้อง